ต่อไปเราดูวิธีการถอดเสา A นะครับก็จะมีกิ๊บล็อกปิดฝาน็อตไว้2ตัวนะครับ แกะออกก่อนนะครับบนล่าง แล้วก็ไขควงแฉกนะครับขันน็อตออก ถอดออกแล้วหยิบเสา A ออกมาได้เลยนะครับ ข้างล่างจะมีขาเกาะอยู่นะฮะ
ขึ้น นะครับ
ยกขึ้นแบบนี้นะครับ มีขาเกาะอยู่นะครับ ใส่ให้เข้าตอน ประกอบก็เอาเงี้ยงมันยัดลงไปแบบนี้ ครับแค่นี้ครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปนะครับโอเค ทีนี้เราไปดูวิธีการ ร้อยสายไฟสำหรับรถคันไหนที่ไม่มีปลั๊กมารอคันนี้ ทำเสร็จไปแล้วเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับ สักครู่ ครับ วิธีการร้อยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กรณีที่ไม่ต้องรื้อกรอบแว่นตา ไม่ต้องรื้อแผ่นบังแดดนะครับ ง้างชายของ แผ่นหลังคาแผ่นกูหลังคานะครับ แล้วก็สายไฟสอดเข้าไป ครับ แค่นี้ครับ แล้วตรงนี้ก็ กะให้พอดี ตรงนี้จะมีร่องอยู่นะครับ เป็นร่องของชายหลังคาอยู่เว้าสำหรับลงกล้องนะครับ จะมี2ร่องนะครับ ร่องนี้ร่องฝั่งเนี้ย ไม่เอา เอาร่องที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนับดูจากตรงกลางไฟ
อันนี้คือร่องแรก
นะครับ จะอยู่ตรงกลางไฟพอดี นะครับ ใช้ร่องนี้นะครับ มันจะมี2ร่อง เอาออกมานะครับ เก็บสายไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เดินสาย สอดลงไปข้างล่างนะครับ สายผมจะทำไว้2ชุดแบบนี้ ขอดูปลายสายหน่อยครับ เส้นนี้ผมจะไว้ทำสำหรับเสียบปลั๊ก จ่ายไฟ ACC แล้วก็อันนี้เป็นกราวตัวถังนะครับ ส่วนเส้นที่เหลือเนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าใช้เราจะไปแถบกับ สายไฟถอยหลังนะครับ เพื่อที่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมันจะตัดการทำงานของกระจกออก ร้อยเลยครับ ร้อยลงไปตามรูนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากร้อยเสร็จแล้วนะเป็นไง ครับ หลังจากที่เราร้อยสายลงมาเสร็จแล้วนะครับ สายกราวเนี่ย ถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาเยอะก็ยึดกับขาที่ยึด กล่องฟิวส์ตรงนี้ก็ได้ ครับน็อตตัวนี้ครับ หรือจะไปยึดตัวล่างก็ได้มีสองตัวให้ยึด ส่วน ไฟ ACC ที่จะใส่ให้ดูปลั๊กบนสุดตรงนี้นะครับ เห็นสายสีเทาข้างๆสายเขียวใหญ่ๆไหมครับ อันนี้ครับสามารถเอาพินเสียบเข้าไปได้เลยนะครับเป็นไฟที่ on ACC ที่จะมีนะครับ สายสีเทาเส้นนี้นะครับ โอเค เทาเล็กๆเนี่ยครับนะเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้พอดีเขาเดินไปแล้ว เนี่ยเราใช้ พิน สายไฟสีแดงเนี่ยครับเสียบเข้าไปในช่อง แทนสายสีเทาได้เลยครับอันนี้เขาเดินแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เดินมันจะเป็นช่องว่างๆอยู่ นะ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่ง สายนี้ เราจะต้องเปิดฝาตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะไปดูสายไฟถอย แล้วน้าจอยแถบตรงไหน แถบที่ขั้ว หรือว่าแถบตรงนี้
นี่ครับนี่เส้นนี้ครับ
นี่โอเค อ้าวนี่มันเดินอยู่นี่ โอเคเสร็จแล้วสายสีเหลืองนะครับที่จะมาต่อกับไฟถอย ให้ดูปลั๊กตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับที่นิ้วชี้ผมอยู่เนี่ย มันจะเป็นสายไฟสีแดง แล้วก็ขีดเขียว แล้วก็คลิปด้วยสีเทานะครับอันนี้เป็นสายไฟถอยนะครับเอาเส้นสีเหลือง ที่ให้มานะครับ ทำยาวเกินตัดได้เลยนะครับเพราะผมทำมาเผื่อแล้ว ครับฝากไว้กับสายเส้นนี้ได้เลยครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยกระจกตัดแสงจะจัดการทำงานนะครับ